แล้วคือเราต้องมากำบังเหียนของชีวิต เราคือผู้สร้างผู้ดีไซน์ว่าจะเอาชีวิตของเราคนนี้ ชีวิตที่กูได้เกิดมาอันเนี้ยเป็นคนเนี้ยจะไปในทิศทางไหน เราทั้งนั้นเลยค่ะเป็นผู้สร้าง แต่วันนี้เราขี้เกียจค่ะเพื่อนๆ เราขี้เกียจคิดในเรื่องดีๆ เราขี้เกียจสะสมในสิ่งที่ว่า เรียนรู้ว่าให้ทันเกม เราขี้เกียจ เราปล่อยให้ให้การทำงานของของชีวิตมันเป็น automatic แล้วชีวิตก็เลยอ๋อจะจัดให้ เราก็เลยโดนชีวิตเนี่ยมาใช้เราแทน แทนที่เราน่ะจะใช้ชีวิตเพื่อไปหาประสบการณ์หรือทำอะไรแล้วสนุกสนาน enjoy กับมัน แต่เรากลับมาโดนชีวิต มันใช้เราซะจนย่ำยีแบบงงหัวไม่ขึ้น จริงๆแล้วเพื่อนๆขา ลุกขึ้นแล้วแข็งแรงแล้วยอมรับ แล้วกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการกลับมาดึงศักยภาพของเราคืนค่ะเพื่อนๆ ดึงอำนาจของเราคืน เราต้องกอบกู้อำนาจของเรา ในการมามีชีวิต เรามีเป้าหมายอยู่แล้วที่เราลงมาที่จะมามีชีวิตเพื่ออะไร เพื่อรู้สึก จะเศร้าหรือสุขหรือรักหรือเกลียดหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆรู้ไหมนั่นน่ะเราเป้าหมายที่เราจะต้องการมารู้สึกทั้งนั้น เพียงแต่เราลืม เพราะแล้วทีนี้ถ้าเผื่อเรารู้ทันโลกเนี่ยมาทันเกมชีวิตเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้เนี่ยสมองเราเนี่ยทุกอย่างเราดีไซน์เราเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง อยู่ที่ว่าเนี่ยเนี่ยสองฝั่งเนี่ยเราจะวิ่งเล่นเล่นฝั่งไหน มันอยู่ที่ตัวเราเลือก แล้วชีวิตไม่มีสิ่งปฏิเสธ แล้วชีวิตน่ะจะปฏิเสธเราไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเราดีไซน์เราเลือก ชีวิตก็ต้อง ทำงานในสิ่งที่เราเลือก แต่วันนี้เราไม่เลือกกันค่ะเพื่อนๆ เราไม่เลือกที่จะพัฒนา เราจะไม่เลือกที่จะเข้าใจ เราจะไม่เลือกที่เข้าถึง เราไม่เลือกที่จะเรียนรู้ว่าเฮ้ยทันเกมโลกว่าเราเกิดมานี่มันมีอะไรมั่งวะในในไอสิ่งเนี้ย ทุกอย่างมันไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ ทำไมเราถึงได้เกิดมาแล้วโลกทำไมมันเป็นแบบนี้ มันไม่เหมือนพระอาทิตย์ ทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ มันมีผู้สร้าง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้รู้ใจรู้ถึงว่าผู้สร้างเขาอะเขามีอะไรให้เราเล่น และเราจะต้องเล่นกฎของเขาแบบไหน เนี่ยเราไม่ศึกษากันค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยโดนชีวิตมันเล่นนานกลับ นะคะ โอเค เนี่ยอันนี้ความเข้าใจของดา ถ้าเพื่อนๆคนอื่นมีความเข้าใจแบบไหน เราก็แชร์กันได้ ทุกอย่างเราเลสเปคซึ่งกันและกัน นะคะ มันเป็นความคิด มันอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ แต่อันนี้คือความเข้าใจของดาในวันนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อ โอเคค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย